ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวคริชนันท์ กัญจนานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ บริเวณสระน้ำบ้านเทิก ตำบลบางพระใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้นางสาวธีรนุช จารุกิตติวรากุล ครู เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และประเมินพฤติกรรมเด็กและเยาวชน กิจกรรมการสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมรักษาวาริน วิทยาลัยเทคนิคระนอง วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมพิธีวางพุ่มดอกไม้ ถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมอำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น พร้อมด้วยบุคลากร ให้การต้อนรับนางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระนอง และคณะ ในการลงพื้นที่นิเทศติดตาม การดำเนินงานการขับเคลื่อนภารกิจในการส่งเสริมการเรียนรู้ของสกร.ระดับอำเภอละอุ่น โดยมีการตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนรู้ของสกร.ระดับตำบลบางแก้ว และงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตของห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น พร้อมให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ รับทราบปัญหาและอุปสรรคการทำงาน วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้นางทัศลักษณ์ บริสุทธิ์ ครูชำนาญการ เข้ารับมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี 2567 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง วันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โดยมีการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการใช้งานโปรแกรม Canva ในการทำสื่อต่างๆ เช่น สื่อการเรียนการสอน จดหมายข่าว การทำ VTR นำเสนอ การใช้เสียง AI และการจัดทำหนังสือออนไลน์ อีบุ๊ก พร้อม QR Code ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ 17 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศน.ตำบล บุคลากร และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้สู่เด็กปฐมวัยรถโมบายเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมนิทานแสนสนุก กิจกรรมนันทนาการร้องเล่นเต้นรำ กิจกรรมประดิษฐ์โมบายคริสต์มาส โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 52 คน ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลละอุ่น ตำบลละอุ่นใต้ และในเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้รถโมบายเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เกมลุ้นรับจับคำผิด กิจกรรมบิงโกมหาสนุก กิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสีคริสต์มาส แก่กลุ่มเป้าหมายนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 150 คน พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต อ่านดีมีอาชีพ ให้กับนักศึกษาสกร.ระดับตำบลบางแก้ว โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมเกมบิงโกอาชีพ กิจกรรมสาธิตอาชีพ การทำคอนด็อกซอส แก่กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาสกร.ระดับตำบลบางแก้ว จำนวน 21 คน ณ โรงเรียนทุ่งตาพลวิทยา ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ 25-26 ธันวาคม 2567 ผู้บริหารสกร.ระดับอำเภอละอุ่น มอบหมายให้บุคลากร จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อบรม To be Number One กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด สกร.ระดับอำเภอละอุ่น ค่าย 1 คืน 2 วัน ณ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่น ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 ขอบคุณค่ะ